สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YT ทุกคนครับคลิปนี้กับช่อง Max My Car นะครับก็มาเจอเพื่อนๆกันอีกแล้วครับคลิปดีๆเกี่ยวกับรถนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จะมีวิธีการซ่อมรถหรือดูแลรักษารถยังไงครับเพื่อไม่เสียเวลาครับเราไปดูกันนะครับนี่เป็นน้ำมันเครื่องนะครับเป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้กับตัว power ครับกับพวงมาลัยรถนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้กับเกียร์อัตโนมัติได้นะครับเพื่อนๆก็ไปหาซื้อได้ทั่วไปนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับเกรดตัวใหม่ๆนะครับก็สามารถที่จะไปซื้อที่ศูนย์ได้นะครับสำหรับศูนย์บริการก็ จะมีโลโก้ของศูนย์ติดมานะครับตัวนั้นก็ราคาจะค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ผมก็ใช้เกรดที่มันใช้งานทั่วไปนะครับก็จะมีราคาบอกนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่140 บาทนะครับถ้าซื้อในศูนย์ก็จะอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทนะครับเกรดน้ำมันที่ผมเคยใช้รถมานะครับก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับการใช้งานนะครับก็อาจจะเป็นยี่ห้ออื่นนะครับมีหลายยี่ห้อนะครับให้เลือกใช้งานได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมี อันดับแรกนะครับก็จะมีเป็นขวดน้ำธรรมดานะครับเราสามารถที่จะเอาไว้ลองสำหรับหัวปั๊มตัวนี้ครับจะอยู่ในแชมพูหรือจะเป็นน้ำยาล้างจานนะครับหรือจะเป็น ตัวไหนก็ได้ครับที่มีหัวปั๊มนะครับ ก็มีหลักๆก็คือใช้อยู่แค่3ตัวนะครับตัวนี้ผมจะมา ถ่ายน้ำมัน power นะครับแบบที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะนะครับสำหรับอุปกรณ์เยอะเราก็ต้องใช้แม่แรงนะครับ ในการใช้นะครับแล้วก็จะมีประแจบล็อกนะครับ ในการถ่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นถ่ายแบบ full นะครับแล้วก็จะยกรถขึ้นมานะครับส่วนตัวนี้ผมจะมาดูวิธีที่ ง่ายๆนะครับทุกคนทำได้นะครับก็ใช้อุปกรณ์แค่นี้นะครับแต่ว่าการใช้น้ำมันอาจจะเยอะกว่าถ่ายแบบ full เต็มระบบนะครับเพราะว่าถ่ายแบบ full เต็มระบบนะครับมันก็จะถ่ายน้ำมันออกมาในระบบทีเดียวนะครับแล้วก็เติมเข้าไปทีเดียวนะครับส่วนอันนี้เราก็อาจจะเติมใส่เติมใส่นะครับ ส่วนวิธีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเติมยังไงนะครับ สำหรับเจ้า มิตซูบิชิไททันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง CN15 นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องตั้งแต่ปี 2015-16 ขึ้นมานะครับไล่ถึงปี 2023 นะครับ 24 ตอนต้นปีบางรุ่นนะครับ ตัวถังพักน้ำมัน power นะครับจะอยู่ตรงด้านขวามือของรถนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าไปทางรถนะครับอยู่ขวามือนะครับก็อยู่ติดกับแบตเตอรี่นะครับง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกนะครับก่อนอื่นเราก็ตั้งพวงมาลัยให้อยู่ตำแหน่งตรงนะครับของรถนะครับ ล้อมาดูที่ล้อนะครับล้อเราก็จะวิ่งตรงไปด้านหน้านะครับ คือไม่บิดพวงมาลัยไปซ้ายไปขวานะครับง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเปิดครับตำแหน่งของตัวฝามันจะเอียงอย่างนี้นะครับสำหรับ ตำแหน่งที่ปิดถ้าเราจะเปิดเราก็ บิดไปทางทวนเข็มครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับ แค่นี้ก็เปิดฝาได้แล้วนะครับ หลังจากเราเปิดฝานะครับเราก็ใช้ตัว เขาเรียกอะไรฟอกกี้หรือเปล่าครับ หัวฟอกกี้นะครับหรือหัวปั๊มนะครับก็เปิดขวดนะครับ ทำการปั๊มนะครับ
วิธีนี้เป็นวิธีอย่างง่าย
วิธีนี้เป็นวิธีอย่างง่ายนะครับที่เราใช้ครับโดยไม่ต้องถอด ตัวถังพักน้ำมันออกนะครับเราก็ปั๊มออกนะครับ เดี๋ยวหลังคลิปผมจะมาเฉลยบางอย่างนะครับสำหรับการถ่ายน้ำมัน power รถคันนี้นะครับว่า ทำไมผมถึงถ่ายแล้วก็ถ่าย นะครับเราปั๊มหมดนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำมันดำเลยนะครับ ดำนะครับค่อนข้างจะดำมากเลยครับดำเกินดำแล้วนะครับ
Oh no!
หลังจากเราใช้หัวฟอกกี้นะครับปั๊ม ตัวน้ำมันออกมาหมดแล้วนะครับ ก็คือหมดแค่ถัง ตอนนี้ผมจะเติมเข้าไป ตัวน้ำมันใหม่จะเป็นสีแดงนะครับ หลังจากเติมน้ำมันรอบแรกนะครับก็ผมจะปิดฝาไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ปั๊มเวลามันดูดเข้าดูดออก บางทีปั๊มมันอาจจะวิ่งไม่แรงนะครับแต่บางช่วงที่มันกระชากนะครับก็ตัวปั๊มสามารถที่จะ อัดน้ำมันเก่าครับกระเด็นออกมาได้ครับปิดฝาไว้ก่อนครับตอนนี้ผมจะไปสตาร์ทรถก่อนครับ หลังจากสตาร์ทรถนะครับผมจะเปิดฝาดูนะครับ ครับข้างในจะเห็นว่าน้ำมันมันวิ่งวนอยู่นะครับมันจะดูดน้ำมัน เก่าใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็น้ำมันเก่าก็จะวิ่งขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมใช้เพื่อนๆสตาร์ทรถแค่2นาทีพอนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทนานนะครับให้น้ำมันมันไหลวนนะครับ น้ำมันใหม่จะวิ่งไปทดแทนน้ำมันเก่านะครับจนหมดนะครับประมาณ2นาทีพอนะครับแล้วก็ทำการดับรถนะครับ หลังจากผ่านไปแล้ว2นาทีเราก็จะดับเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำมันนะครับว่าดำไหมครับตัวนี้เป็นขวดใหม่นะครับเป็นขวดที่2นะครับแล้วก็ขวดแรกเราจะดูว่าน้ำมันมันหมุนเวียนแล้วก็ความดำมันเท่ากันไหมครับกับขวดแรกกับ ตัวขวด2นะครับเดี๋ยวผมจะทำการปั๊มนะครับ อันนี้เป็นขวดแรกนะครับเอามาให้เพื่อนดูก่อนนะครับคู่กัน ดำนะครับ แล้วผมก็จะปั๊ม ขวดใหม่เข้ามานะครับ ปั๊มจนหมดเลยนะครับให้เกลี้ยงเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นน้ำมันเก่าที่วนออกมานะครับ โอเคคราวนี้ผมก็ปั๊มเรียบร้อยครับหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเทียบกันนะครับสำหรับน้ำมันขวดแรกนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันขวดแรกนะครับมาดูสีนะครับ อันนี้ขวดแรกนะครับ เดี๋ยวผมวางคู่กันนะจะได้ง่ายๆ ตัวนี้เป็นน้ำมันขวดแรกที่ผมปั๊มมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขวด2นะครับที่ปั๊มออก หลังสตาร์ทไป2นาทีนะครับมาดูความเข้มของสีน้ำมันนะครับน้ำมันขวดแรกนะครับจะเป็นน้ำมันสีดำนะครับอันนี้เป็นขวดที่1ขวดที่2ความเข้มก็จะสังเกตได้ว่าสีความเข้มจะเท่ากันนะครับก็แสดงว่าเราสตาร์ทรถไป2นาทีทำให้น้ำมันใหม่นะครับวิ่งเข้าไปแทนน้ำมันเก่าน้ำมันเก่าก็วิ่งออกมา แต่ถ้าเพื่อนๆอาจจะสตาร์ท ไม่ถึง2นาทีนะครับเราปั๊มตัวนี้ออกมาเนี่ยตัวน้ำมันก็จะเป็นสีแดงผสมอยู่ จางๆออกมานะครับก็แสดงว่า เราไม่ได้ปั๊มน้ำมันใหม่ลงไปหมดนะครับตัวนี้ก็คือเหมือนกับดูดน้ำมันเก่าออกมาแทนน้ำมันใหม่นะครับผมก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ หลังจากเราดูดน้ำมัน รอบ2แล้วนะครับตอนนี้เราก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า น้ำมันหมดปริมาณลิตรครึ่งนะครับทำไมผมต้องบอกลิตรครึ่งนะครับปริมาณน้ำมันของเจ้าตัว มิตซูบิชิไททันเครื่อง 4N15 นะครับมันใช้น้ำมัน power แค่1ลิตร1ลิตรเนี่ยถ้าใช้ก็คือใช้สำหรับถ่ายแบบ full นะครับก็คือถอดสายยางออกให้มันดูดออกก่อนนะครับแล้วเติมเข้าไปเรื่อยๆจนหมด1ลิตรนะครับในส่วนของที่ผมทำนะครับก็เหมือนกับไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะไม่ต้องดึงแม่แรงขึ้นนะครับ ไม่ต้อง ถอดกระปุกออกนะครับก็ไม่ต้องถอดสายยางไม่ต้องดูดออกมานะครับตอนนี้เราก็จะใช้ แบบ ง่ายๆที่เราทำได้นะครับอย่างที่บอกข้างต้นนะครับตอนนี้ก็จะใช้วนซ้ำประมาณลิตรครึ่งนะครับเพื่อให้น้ำมันในระบบมันสะอาดนะครับแล้วก็วนกลับมาให้เป็นสีแดงนะครับตัวน้ำมันนี้ครับ ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้รอบเกือบท้ายๆนะครับก็สังเกตว่าน้ำมัน ที่มันปนในระบบจะเริ่มเป็นสีแดงแล้วนะครับเราก็ทำต่อไปอีกสักครึ่งลิตรนะครับตอนนี้ผมก็จะเหลืออีกครึ่งลิตรนะครับก็จะหมุนเวียนอีกประมาณสัก2รอบ3รอบนะครับตัวนี้ก็ทำให้น้ำมัน มันแดงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าน้ำมันในระบบมันเริ่มผสมกับน้ำมันเก่านะครับมันก็จะแดงสำหรับวิธีนี้ครับอย่างที่บอกนะครับก็คือใช้ลิตรครึ่งนะครับหรือ2ลิตรก็ดีนะครับ เพื่อให้น้ำมันมัน สับเปลี่ยนไปแดงนะครับ ให้น้ำมันใหม่มันเข้าไปแทนน้ำมันเก่าได้เยอะที่สุดนะครับ รอบสุดท้ายนะครับเพื่อนๆต้องกะให้ดีนะครับเพราะว่าตัวขีดกระปุกมันจะมีมินกับแม็กนะครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้ เดี๋ยวตากล้องซูมชัดๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ขีดแม็กนะครับด้านบนนะครับแล้วก็ขีดมินด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับด้านล่าง แม็กอยู่ด้านบนนะครับก็เติมให้มันถึงขีดแม็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูดปั๊มหมดนะครับแต่เหลือน้ำมันไม่พอสำหรับเติมขีดแม็กสำหรับรอบสุดท้ายนะครับ ก็ให้เพื่อนกะด้วยนะครับสำหรับรอบสุดท้ายนะครับให้เติมให้ได้ ระหว่างมินกับแม็กก็ได้นะครับให้ ระบบน้ำมันมันวิ่งได้เต็มระบบนะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ปั๊มจนกว่ารอบสุดท้ายนะครับ หลังจากผมเติมตัวนี้ครับให้มันขีดแม็กเรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งทำการ ปิดฝาใช้งานวิ่งรถออกไปนะครับเราก็ต้องสตาร์ทรถอีกครั้งนะครับสำหรับรอบสุดท้ายนะครับเพื่อให้มันดูดน้ำมันลงไปให้เต็มระบบแล้วคราวนี้ก็ เราก็เหลือน้ำมันไว้หน่อยครับไว้เติม ทีหลังได้ครับหรือเหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเก็บไว้เติมเวลาน้ำมันมันขาดนะครับเราก็สามารถที่จะเอามาเติมได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถรอบสุดท้ายกันครับ หลังจากเราใส่ตัวน้ำมัน power รอบสุดท้ายนะครับน้ำมันก็จะใสแดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากที่เราบิดพวงมาลัยนะครับจากรอบจากทางซ้ายไปทางขวานะครับวนจำนวน2รอบนะครับแล้วคราวนี้ อันดับท้ายสุดที่เราเช็คนะครับเราก็เช็คปริมาณน้ำมันนะครับให้อยู่ในขีด min กับ max นะครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับแล้วก็ทำการปิดฝาให้แน่นนะครับปิดฝาก็เหมือนเดิมนะครับ ปิดให้ตำแหน่งของเขี้ยวนะครับอยู่ทางซ้ายขวาพอดีนะครับขนานกับตัวเราแล้วก็ปิดไปทางตามเข็มนาฬิกานะครับก็เฉียงมาทางเครื่องนะครับยนต์นะครับแนวนี้นะครับก็ทำให้ฝาเราปิดแน่นสนิทนะครับก็ระวังนะครับถ้าเพื่อนๆไว้อย่างนี้นะครับ แล้วขณะที่รถลืมปิดนะครับรถวิ่งตัวน้ำมันมันก็จะกระชอกออกมาได้นะครับทำให้น้ำมันมัน ขาดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนกดติดตาม ช่อง Max My Car ด้วยนะครับสวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา MM Black ดำที่สุดใน 3 โลกสูตรใหม่ 2023 ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง MM Black เท่านั้น